ข้อควรระวัง พยายามหลีกเลี่ยงผลไม้แปรรูปเหล่านี้ หรือลดปริมาณการบริโภคลงให้มากที่สุดครับ หากต้องการกินผลไม้ ควรกินผลไม้สดจะดีที่สุดครับ สาม ผลไม้ที่ปนเปื้อนยาฆ่าแมลงสูง ผลไม้สดหลายชนิดจำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลงในการเพาะปลูก เพื่อป้องกันศัตรูพืช ซึ่งหากเกษตรกรใช้ยาฆ่าแมลงในปริมาณมากเกินไป หรือไม่ถูกวิธี อาจทำให้มีสารเคมีตกค้างอยู่ในผลไม้ได้ครับ ทำไมเซลล์มะเร็งถึงชอบ สารเคมีกำจัดศัตรูพืชบางชนิด จัดเป็นสารก่อมะเร็ง หรือเป็นสารที่ไปรบกวนการทำงานของเซลล์ปกติ ทำให้เซลล์เกิดความผิดปกติ และอาจกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ในที่สุดครับ การได้รับสารเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง แม้ในปริมาณน้อย ก็เป็นความเสี่ยงได้ครับ ข้อควรระวัง ล้างผลไม้ให้สะอาดทุกครั้งก่อนรับประทาน โดยเฉพาะผลไม้ที่กินทั้งเปลือกครับ หากเป็นไปได้ ให้เลือกซื้อผลไม้ออร์แกนิก หรือผลไม้จากแหล่งที่น่าเชื่อถือ และมีการรับรองมาตรฐานครับ สี่ ผลไม้ที่มีเชื้อราหรือสารพิษจากเชื้อราหรืออะฟลาท็อกซิน ผลไม้บางประเภท โดยเฉพาะพวกเมล็ดพืช ถั่ว หรือผลไม้แห้ง เช่น ถั่วลิสง ข้าวโพด มะม่วงหิมพานต์ หรือลูกเดือย หากเก็บรักษาไม่ดี หรือมีความชื้นสูง อาจเกิดเชื้อราที่สร้างสารพิษอะฟลาท็อกซิน ขึ้นมาได้ครับ ทำไมเซลล์มะเร็งถึงชอบ อะฟลาท็อกซินเป็นสารก่อมะเร็งที่มีพิษร้ายแรงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเซลล์ตับครับ การได้รับสารนี้แม้ในปริมาณน้อย แต่ต่อเนื่องเป็นเวลานาน ก็สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับได้อย่างมีนัยสำคัญครับ ข้อควรระวัง ควรเลือกซื้อผลไม้หรือธัญพืชเหล่านี้จากแหล่งที่น่าเชื่อถือ มีการเก็บรักษาที่เหมาะสม สังเกตดูว่ามีเชื้อราขึ้นหรือไม่ หากพบความผิดปกติ ไม่ควรนำมารับประทานเด็ดขาดครับ ห้า ผลไม้ที่ผ่านการรมควันหรือตากแห้งแบบไม่ถูกสุขลักษณะ ผลไม้บางชนิด เช่น ลูกพรุนแห้ง มะม่วงอบแห้ง หรืออินทผลัม หากผ่านกระบวนการรมควันหรือตากแห้งที่ไม่ถูกสุขลักษณะ อาจมีการปนเปื้อนของสารก่อมะเร็งได้ครับ ทำไมเซลล์มะเร็งถึงชอบ กระบวนการอบแห้งที่ไม่ดีพอ อาจทำให้เกิดเชื้อรา หรือการรมควันด้วยอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้เกิดสารพิษบางชนิดที่อาจเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ครับ และที่อันตรายมากที่สุดคือ ผลไม้ที่ผ่านการหมักดอง